มาต่อค่ะทุกคนคลิปนี้ครูจะพาขอพรองค์พ่อพิฆเนศแล้วก็ไปซักผ้าแล้ว นะคะ ก็เลยแต่งหน้าเติมหน้านิดนึง สามจบนะคะคาถานี้ องกาพินทูนาถังอุปนังพมมโนจะอินโทพพิฆเนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังประสิทธิเม องกาพินทูนาถังอุปนังพมมโนจะอินโทพิฆเนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิป การิยังประสิทธิเม สิบเจ็ดบท สวดบทใดบทหนึ่งเพื่อสวดทั้งสิบเจ็ดบทก็ได้ นะคะ โอมสุมุขายะนมัต ขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีพระพักตร์ งดงามดั่งดวงจันทร์ โอมเอกทันตายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีงาข้างเดียวโอมกาปีลายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีผิวกายสีแดงโอมคันกันกายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีร่างเป็นช้างโอมลัมโพ ทารายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพ ผู้ทรงมีท้องอันใหญ่โตโอมวิกิต ยะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงประทานความผาสุก โอมวิคณาราชายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอุปสรรคทั้งปวง โอมวินายากายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงเป็นเทพเจ้าสูงสุด โอม ทูมะละเกตเวนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีกายดั่งเปลวไฟร้อนแรง โอม คณายะยักษากะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งคณะบริวารและพระศิวะเทพ โอมภาละจันทายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีพระจันทร์เสี้ยวเป็นมงกุฎ โอมคชานา นายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีพระพักตร์เป็นช้างโอม วักระตุนดายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมี งวงอันใหญ่โค้ง โอมสุรปะ กรณายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีใบหูอัน กว้างใหญ่โอมเหรัมพายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงอำนาจสูงสุดโอมสกันทะ ปูละวาชายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงเป็นน้องชายพระขันธากุมารโอมมหาคณปัตเยนมัตขอน้อมบูชาต่อพระพิฆเนศผู้ยิ่งใหญ่